เพราะแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสั่งเมื่อวานนี่สั่งเมื่อวานนี่มื้อนี้เขาเอามาส่งแล้วพี่น้องเปียโนเจสิกาเนาะยามาฮ่าอ่มาเบิ่งว่าพี่น้องวันสิเป็นแนวไดนอันนี้อายุอะไรดิอืมเดลเออสเมียนมาด้วยไนฟ์อืมอันนี้อืขึ้นฮุกระตดผมให้เราฮกกระเล้วพี่น้องแทนแทเดนแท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 นเดอะเฟิร์ส เียโนเจสิกาฮะนเครดิตออนเครดิตเนี่ยเปียโนเงินเส้นีปี้อนวันเยียฮะวันเยียหนึ่งปีเนาะเก้านาทีเกามันบ่เดือนเก้าเก่านาทีอีกมินิ Something. We'll have a date, haven't we? Say plug, bro. Put plug on. Mm, plug in? in. Plug on. Crikey, it is quite bulky and mm. heavy. It's like piano, you know. That one is not electron. like piano, real piano. It's, yeah, it's a pia know. piano and electronic, there is it's not like it. They're weighted keys. Yeah. It's still a keyboard. Not the so same feel. Well, oh, it's just a better quality one, isn't it? You, you touch it, you touch it, you understand. I do? Mm. Yeah. You're it from the uh, keyboard. Well, what should we do, leave it here or take uh, um, it to Jessica's room? อืมคันคุณปล u ๊กออนเฟิร์สปลั๊กอิตในเฟิร์ s t ละทดสอบโอเคเกือบอากอักสวยงามพี่น้องโดเรมีฟาโซลาซีดูดูดูฮึฮึฮึ อ e มท s าียทควันสอยว่าไงอืมก็ไป e สดเอไหนรที e าน s ี้ฉันรู้แต่ฉอบางสิ o อกอทรเม่าเโอเค d a y ม e a h ส่งผมใหม่พี่เนาะมีแฮมหนึ่งแห่ฮะแล้วเ่ากระตกตัดออกลายข่อยกระกาบเถือพี่เนาะข่อยกระกาบเถือข่อยก็เลยตัดได้ซ้ำนี่แหละผู้ใดอยากมึงข่อยตัดผมกับพี่เบิ้งอยมีสองภาษาไทยพี่เนาะพักเบิ้งมันจะเปลี่ยนโนไหมมันจะเป็นยังไง อ้ยของใหม่ของใหม่เงินเซนของใหม่เงินเซนคนอังกฤษนี่เขาก็เซนดีเลยพี่นอ้องบายนาเพเลเธอประมาณไหนนะนักสวกกับเอฟวีมันลี่ง่ายหนึ่งพี่นอ้องใช่อัีอะไรเนี่ยนี่อ่าเปียโนอีเปียโนแปลว่าอะไรอันนี้หืมไงมาเป็นอีพิแอโนโนน็อตน็อตเนมอฟเดตดิสอินเนมอฟทัมมอร์แกน ก็อี e ิเอโนม s นอิสมอร์แกนซีเอลวีสตร e งโอ้มีสตริงด้วยเบสมีเบสด้วยอะไรเนี่ย D ีโมซิงเอ่อคีย์บอร์ด you can give to Matthew to play what is a r e r thing here Andy know yet. have to <know. S 1> take it off or not a e hmm. t u a l it doesn't fall down ไม่ฟุ่นของมัน r e s the? Move a little bit more. There it is, further. There. <sighs> <sighs> okay. Hmm. Yeah, I think that should be it. Then, me. you can't pay or not. No. <laughs> twinkle, twinkle, little star. Oh, I wonder what you are. <laughs> Just one song. Yeah, <laughs> Let's see Jessica what she's yeah. talking tonight then.